Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับก็นำข่าวดีล่าสุดนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเราทั่วประเทศรับทราบกันนะครับสำหรับเงินค่าเก็บเกี่ยวแล้วก็โครงการประกันรายได้นะครับความคืบหน้าล่าสุดในตอนนี้และวันจ่ายเงินตอนไหนนะครับนำมาแจ้งกับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกัน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการเปิดเผยหลังจากการประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้นะครับซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.ได้มีการเห็นชอบตามที่ได้มีการเสนอนะครับในสองเรื่องก็คือในเรื่องของข้าวก่อนก็ได้มีการเห็นชอบวงเงินในเรื่องของการประกันรายได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทและข้อที่สองก็ได้มีการเห็นชอบสำหรับการช่วยเหลือพัฒนาปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทจำนวนรายละไม่เกินยี่สิบไร่หรือว่าไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับในส่วนของการจ่ายเงินสำหรับโครงการประกันรายได้หรือว่าเงินชดเชยส่วนต่างในเรื่องของข้าวที่ผ่านมานะครับก็มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาไปแล้วอยู่ที่สองงวดก็รวมเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทก็ยังคงค้างอีกสามสิบเอ็ดงวดนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีว่าครม.มีการอนุมัติวงเงินไว้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือให้ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับต้องไปประชุมเพื่อให้ความเห็นชอบตามมติของคณะรัฐมนตรีว่าครม.และจะได้จ่ายเงินส่วนต่างงวดที่สามและก็งวดที่เหลือให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับซึ่งก็คาดว่าไม่น่าจะเกินกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะสามารถที่จะดำเนินการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างได้หรืออาจจะได้เงินเร็วกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการประชุมของบอร์ดของธกสนะครับนอกจากนี้ในส่วนของประกันรายได้ยางพารานะครับที่ประชุมก็ยังเห็นชอบวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราและเมื่อผ่านที่ประชุมบอร์ดของทางธกสเช่นเดียวกับโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับก็จะมีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างได้และคาดว่าไม่เกินกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เช่นเดียวกับโครงการของข้าวนะครับแต่ว่าตนคาดว่าจะได้เร็วกว่านั้นนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของยางพารานะครับจะไม่ใช้เต็มวงเงินแต่เตรียมวงเงินไว้เพราะขณะนี้ราคาของยางพาราถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีน้ำยางข้นนะครับประกันรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบเจ็ดบาทแต่ว่าราคาแตะอยู่ที่หกสิบกว่าบาทแล้วนะครับยางก้อนถ้วยก็มีการประกันรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสามบาทแต่ในขณะนี้นะครับราคาก็พุ่งไปที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทแล้ว ก็ถือว่าเกินราคาที่ได้มีการประกันราคาเอาไว้นะครับในส่วนของภาพรวมสำหรับราคาพืชผลทางการเกษตรก็ดีเกือบทุกตัวนะครับก็ยกเว้นแค่ข้าวตอนนี้ที่ราคาลงมานะครับแต่ตัวอื่นก็ดีหมดก็อย่างเช่นปาล์มน้ำมันประกันรายได้ที่กิโลกรัมละสี่บาทซึ่งขณะนี้ราคาก็อยู่ที่ แปดถึงเก้า บาทในส่วนของมันสำปะหลังนะครับประกันที่กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบสตางค์ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่สองบาทหกสิบสตางค์ถึงสองบาทแปดสิบสตางค์นะครับในส่วนของข้าวโพดก็มีการประกันรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทห้าสิบสตางค์ซึ่งราคาก็พุ่งขึ้นไปอยู่ที่เก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึงสิบบาทนะครับในบางช่วง และก็ตัวอื่นก็ยกเว้นข้าวนะครับแต่ตอนนี้ราคาข้าวก็เพิ่มขึ้นบ้างแล้วเพราะว่าราคาข้าวเปลือกเจ้าที่มีความชื้นมาตรฐานไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดพัน กว่าบาทนะครับนี่ก็เป็นคำกล่าวของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะครับสรุปแล้วค่าเก็บเกี่ยวรวมถึงโครงการประกันรายได้ข้าวโครงการประกันรายได้ยางพารานะครับตอนนี้อนุมัติเรียบร้อยแล้วก็ต้องรอให้ทางธกสอีกครั้งหนึ่งนะครับและคาดว่าจะจ่ายเงินได้ประมาณกลางเดือนธันวาหรือว่าอาจได้เงินเร็วกว่านั้นนะครับถ้ามีข้อมูลล่าสุดทางช่องก็จะรีบนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเราทั่วประเทศได้รับทราบอย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.